สำหรับการหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ เราต้องทราบค่าพิกัดนะคะอย่างน้อยนะคะ 2 จุดขึ้นไปนะคะ ตัวกล้องนะคะ เขาถึงจะคำนวณค่าพิกัดจุดตั้งกล้องมาให้เรานะคะ ค่ะแล้วตัวกล้องนะคะก็จะขึ้นมาเป็นจุดที่ 2 นะคะ ให้เรานะคะไปป้อนค่าพิกัดที่เราทราบในจุดที่ 2 ค่ะ กดเข้าที่ NEZ F3 ค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการใช้งานโปรแกรม RESECTION ค่ะ โปรแกรมการหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนั่นเองนะคะ และกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS 202N ค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม RESECTION นะคะ ให้เรานะคะกดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกเข้าที่ Layout F2 นะคะ โปรแกรม RESECTION นะคะ เขาจะซ่อนอยู่ในโปรแกรม Layout อีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะ เขาจะให้เรานะคะสร้างชื่อไฟล์งานนะคะ หากเราต้องการสร้างไฟล์งานขึ้นมาใหม่นะคะ ก็ให้กด Input ที่ F1 ค่ะ หรือถ้าหากเราต้องการเรียกใช้ไฟล์งานเดิมนะคะ ก็ให้กด List ที่ F2 นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็ได้ทำการสร้างไฟล์งานขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากด Enter ที่ F4 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะกดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ แล้วให้เลือกเข้าที่ New Point F2 ค่ะ โปรแกรม RESECTION นะคะ ก็จะอยู่ตรงกับ F2 ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะ เขาจะให้เรานะคะสร้างชื่อจุดตั้งกล้องของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการสร้างชื่อจุดกันค่ะ กด Input ที่ F1 ค่ะ หากต้องการเปลี่ยนตัวเลขเป็นตัวอักษรนะคะ ก็ให้กดที่ F1 ค่ะ เมื่อเราทำการสร้างชื่อจุดของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ แล้วให้กด Enter ค่ะ ins.ht นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ซึ่งวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะใส่กันอยู่ที่ 1.4 ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ สำหรับการหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ เราต้องทราบค่าพิกัดนะคะอย่างน้อยนะคะ 2 จุดขึ้นไปนะคะ ตัวกล้องนะคะ เขาถึงจะคำนวณค่าพิกัดจุดตั้งกล้องมาให้เรานะคะ เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่ค่าพิกัดที่เราทราบในจุดแรกนะคะ ให้เรากดเข้าที่ NEZ F3 ค่ะ ค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่ไว้ที่ 109.085 ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่ไว้ที่ 104.513 ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด Z เราจะใส่เป็น 0 นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ R.HC ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้าปริซึมนะคะ คลิปนี้นะคะเรายิงแบบ non-prism นะคะ เราจะใส่กันที่ 0 เมตรนะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ ค่ะและให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกของเรานะคะ จากนั้นค่ะให้กด Disc ที่ F4 ค่ะ ค่ะแล้วตัวกล้องนะคะก็จะขึ้นมาเป็นจุดที่ 2 นะคะ ให้เรานะคะไปป้อนค่าพิกัดที่เราทราบในจุดที่ 2 ค่ะ กดเข้าที่ NEZ F3 ค่ะ ค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่ไว้ที่ 112.442 ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่ไว้ที่ 103.869 ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด Z นะคะ เราจะใส่เป็น 0 นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ R.HT นะคะก็เป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ เราก็จะใช้ความสูงที่ 0 เมตรเท่าเดิมนะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ ค่ะและให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 2 ของเราค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องไปยังจุดที่ 2 ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Disc ที่ F4 ค่ะ ค่ะและให้เรานะคะกด Cal Mass Data F2 ค่ะ และให้กด Cal ที่ F4 ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดที่ NEZ F4 ค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเรานะคะ หากเราต้องการบันทึกนะคะ ให้กด Yes ที่ F3 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ทำการบันทึกจุดตั้งกล้องจุดนี้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถนะคะนำค่าพิกัดจุดตั้งกล้องจุดนี้นะคะ ไปใช้กับโปรแกรม Layout นะคะ หรือว่าโปรแกรม Data Collection ได้อีกด้วยค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม RESECTION นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่ 1 สาธิตไปนะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยขจรสุขตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ